สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับแซมจากรถหมดสัญญาเช่ากันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้แซมมาแนะนำสี่ประตูตัวเตี้ย เกียร์ออโต้กันบ้างนะครับผมสำหรับ สอง คันนี้เป็น สอง คันที่แซมคัดมาแล้วนะ ปี สิบเก้า ทั้งคู่นะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ ตัว J Plus นะ รถสวยๆทั้งคู่เลยนะครับ เป็นแบบมีแคลรี่บอย เสมอเก่งนะ เป็นกระจก บานสไลด์สามด้านนะ เดี๋ยวพาไปดูนะ แล้วก็ตัวแคลรี่บอยตัวนี้สามารถล็อกได้จากรีโมทด้วยเลยนะ อย่างเฟี้ยวเลยบอกเลยนะครับผม นี่นะ สวยๆเลยนะ คันนี้กริบกริบเลย นะ เลขไมล์นะครับ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะ ส่วนอีกคันหนึ่งคันนี้นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะ นี่นะ อืม เอาราคาไปก่อนเลยนะครับ คันนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปรับราคาลงมา สามหมื่น แล้วนะครับ เหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ คันนี้นะ หน้า Z Edition นะครับ อย่างรอ ไฟหน้าตัดหมอกสวยนะ ฝาเดิมนะ คันนี้ฝาเดิมเลยนะ แต่คันนี้จะมีประเด็นนิดนึง เดี๋ยวแซมพาไปดูนิดเดียวจริงๆนะ มาให้ดูฝาก่อน ฝาเดิมๆแบบนี้นะ นี่ อ่ะ ฝาเดิมแบบนี้นะ เนี่ย mark ต่างๆ mark ต่างๆอยู่นะ เส้นยาแนวอยู่ ครบสวย อ่ะ หัวน็อตสวยเห็นไหม โลโก้โตโยต้าสวยงาม นี่ตัว อาร์ ชัดเจนนะ เอ บี เอส ปั๊มลมสวยนะครับ น็อตเครื่องยนต์ไม่เป็นสนิมนะ สวย เนี่ย แก้มสวยนะ นี่ เห็นไหม มีตัวสติกเกอร์หรือว่าตาไก่อยู่สวยงามนะ เราก็ดึงเลย นี่ หัวน็อตสวยไหม นี่ แบบนี้นะ เหมือนเดิมครับ เราก็ไล่ดู คานในนะครับ สีต้องไม่มีการพ่นเงา ไม่เงา เด็ดขาด ห้ามเงาเด็ดขาด หัวน็อตที่คานต้องสีดำเท่านั้นนะ ตัว อาร์ ชัดเจน หัวน็อตดำนะ นี่นะ พุกยึด ตัวหม้อน้ำ สติกเกอร์ โตโยต้าเดิม พุกยึด ครบ ตัว L ชัด หัวน็อตดำนะ ดำ คานไม่เงา แผ่นเพจนะครับ เดิม สติกเกอร์เดิม หัวน็อตเดิม นะ ไม่มีแกะฝาเดิมนะครับผม แล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องแห้งๆเดิมๆนี่ ยาแนว อ่า เชื่ออันนี้คือเชื่อมจากโรงงานเดิมๆนะ ประเด็นคันนี้มีแค่นิดเดียวครับ คือ แก้มหน้าซ้ายตัวนี้ มีการเคลียร์สีมาแล้วนะมีการเคลียร์สีมาแล้ว นะครับครั้งหนึ่งนะ สังเกตเห็นไหมครับตัวตาไก่หรือสติกเกอร์ใสๆเนี่ยมันหายไปแล้วแค่ชิ้นเดียวชิ้นนี้ นะครับเสียดายนะครับนิดเดียว นะครับแต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะครับเนี่ยหัวน็อต มีการไขมาแล้วนะ แค่นี้เลยนะสำหรับคันนี้นะก็ แซมก็แจ้งชัดเจนนะดูเห็นไหมเนี่ย ไม่ได้มีรอยเชื่อมหรืออะไรนะครับเดิมๆอันนี้คือจากโรงงานนะต้องบอกก่อน นะครับเดี๋ยวให้ดู อีกฝั่งหนึ่งก็หน้าตาเหมือนกัน มันก็มีรอยเชื่อมจากโรงงานเหมือนกัน นี่เห็นไหมเนี่ยเหมือนกัน นะ มีแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะ ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะครับคือเป็นตัวเดิมแหละแก้มเดิมแต่เพียงแต่ว่า มีการเคลียร์สีมานะครับเนี่ย นะ เสียงจะต่างกันเลย นะ ฝั่งนี้มันจะก้องกว่าสังเกตเลยเพราะแลกเกอร์ มันโป๊บางกว่านะครับผม ขอปิด ฝากระโปรงหน้านิดนึง นะมีแค่นิดเดียวนะครับผม ยังไม่มีการปรับสภาพหรือว่าเก็บงานนะครับผมมันก็จะดู เขินๆนิดนึงนะไม่ว่ากันนะครับผม นี่นะ บอกเลยว่าคันนี้สวยนะ เนี่ย ตัว J Plus จริงๆไม่ใช่ล้อแม็กนะแต่นี่ได้ล้อแม็กด้วยขอบสิบหกนิ้ว กู๊ดเยีย รู้สึกยางโอ้โห ยางปียี่สิบสี่ด้วยนะโอ้โหได้ยางใหม่ด้วย เนี่ยดูดอกแน่นๆเลย แน่นมากนะ เดี๋ยวเราลองมุดดู ข้างล่างนิดนึง เนี่ยดูคานล่างนี่ ไม่สนิมนะเห็นไหม สวย บอกเลยว่าสวย ไงดำปืดเลยนะเนี่ยปืดเลย นะมาเดี๋ยวค่อยๆไล่ดูกันนะครับผม เนี่ยหัวน็อตสวยงามนะ กระจกมองข้าง กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อกนะครับอัตโนมัติ เลขไมล์หนึ่งแสน สามหมื่นหนึ่งพันกิโลเมตรที่ใช้งานไปนะแล้วก็เนี่ยเพิ่งเข้าเช็คระยะของเนี่ยจากหน่วยงานนี้เนาะ ในเครือของอาคเนนะครับ เช็คระยะเลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นกิโลเมตรนะแต่ว่า ในนี้เขาเขียนว่าน้ำมันเครื่อง สี่หมื่นกิโลเหรอครับเนี่ยเข้าอีกทีก็คือแสนหกหมื่นกิโลเลยเหรอ เพื่อนๆหรือคุณลูกค้าใครทราบข้อมูลแจ้งแซมกลับมาหน่อยนะแซมอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเนาะ ถ้ามีความรู้ด้านนี้แจ้งแซมกลับมานิดนึงเนาะ นะครับผมอ่ะ ไปต่อรีโมทเนาะโอ้โหครบเลยหนึ่งดอกรีโมทสองดอก แล้วก็ รีโมทตัว อะไหล่หนึ่งดอกอันนี้น่าจะเป็นตัว ไฟท้ายหรือเปล่าเดี๋ยวดูเปิดไฟก่อนใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ค่อยว่ากันนะครับผมมาไล่ดูในส่วนของ mark ก่อน mark สวย mark สวยเห็นไหม mark สวยนะ อืมสติกเกอร์เนี่ยสวยนะ ดูแน่นๆเลย ยางยังอยู่ใน warranty อยู่เลยซอกสวยไหมเห็นไหมซอกสวยงามนะ นี่นะ สวยงามนะ มาตรฐานเนาะอันนี้ก็เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับผมก็เลยจะผ่านไปนะผ้าหลังคาก็สวยอยู่ นี่มาต่อด้านหลัง เนี่ยเนี่ยเนาะเห็นไหม mark จากโรงงานยังอยู่เลย หัวน็อตสวย หัวเหอสวยงามนะครับเนี่ย mark สวยงามอยู่นะครับ แล้วก็ที่กระบะท้ายชัดเจนนะ นี่ นี่ชัดเจนนะ นี่ชัดเจนเลยเนี่ยเดิมๆนะ มาต่อที่ด้านท้ายนิดนึง ตัวนี้เป็นแครี่บอยของตัวอะไรสามมิตรนะครับ ผมจะไปทรงแบบนี้นะ กระจกสามบาน เปิด นี่เป็นแบบนี้นะ มา เนี่ยกระจกเปิดด้านซ้าย ด้านขวาก็ได้ หรือเปิดจากด้านในก็ได้นะเผื่อหยิบคงหยิบของนะ แล้วก็ล็อตนี้จะไม่มีในส่วนของแม็ก liner นะครับ จะเป็นผ้ายางดำๆแบบนี้นะ แต่ว่าใช้ค่อนข้างที่จะถนอมเลยนะ สังเกตเห็นไหมตัวถัง ไม่มีร่องไม่ค่อยยุบไม่บุบเลยโอ้ถือว่าดูแลดีมากครับหน่วยงานนี้นะ ท้ายสวยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยท้ายสวยมากดู mark เมิร์กเนี่ยสวยสวยเลย ท้ายเดิมมากๆเนี่ยสวยเลยนะเนี่ยรอยชงรอยเชื่อมสวยงามนะได้ตามนี้เดี๋ยวตรงนี้ต้องฟอกเฟิกให้เรียบร้อยหน่อยนะครับผม แล้วก็ที่แซมบอกว่าตัวนี้เราสามารถที่จะใช้รีโมทกดล็อกได้นะที่ฝาท้ายเลยนะเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวดับเครื่องก่อน อ่ะนี่เนี่ยเดี๋ยวแซมกดกดล็อกรถนะล็อกหน้าเนี่ยล็อกแล้วล็อกไม่ล็อกแล้วเดี๋ยวปลดปั๊บเนี่ยเฟี้ยวเลยนี่อย่างนี้เลยเฟี้ยวเลยนะ มีเซ็นเซอร์หลังด้วยอ่ะเดี๋ยวลองดูต่อโอ้โหดูแหนบเนิบสวยเลยเคาเพลสวยเนี่ยแหนบเนิบสวยโอ้นี่นี่ดูหัวน็อตดำสนิทเลยนะ mark ต่างๆนะ mark เมิร์กต่างๆจากโรงงานเนี่ยสวยนะ เราก็ดึงต่อ สวยงามบอกเลยว่าสวยงาม ซอกประตูด้านในสวย สวยงามนะนี่ดูหัวน็อตเนี่ยเนี่ยสวยนะครับ อืม มาต่อสำเนาเล่มกันนิดนึง นะครับ สำเนารถคันนี้นะครับปีหนึ่งเก้า ดั้งสองตอนท้ายวงเล็บมีหลังคานะครับลงเรียบร้อยละ หนึ่งร้อยห้าสิบมาร์กนะ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับผมนี่นะ มาตรฐานครับคอนโซลสีดำด้าน นะครับแผงข้างก็สีดำด้านนะแอร์แบ็กคู่ ซอกสวย สวยงาม อืม ดูดี นะครับผมเนี่ยมันจะมีการเคลียร์มาครั้งหนึ่งเนี่ยสังเนี่ยแซมเห็นละ ชัดเจนก็มีประเด็นนิดเดียวคือแค่ตรงนี้เท่านั้นเองนะ นิดเดียวนะนอกนั้นสมบูรณ์เลยอย่างสวยเลยบอกเลยคันนี้นะ มา ต่อมาคันนี้คันนี้ไม่แสน สี่หมื่นสี่พันกิโลเมตรเนาะสำหรับคันนี้เนาะ ก็จริงๆคันนี้ ค่อนข้างที่จะสมบุกสมบันนิดนึงนะแล้วก็ ฝาท้ายคันนี้รู้สึกจะใช้ไม่ได้นะแซมลองใช้แล้วใช้ไม่ได้ แต่ว่าน็อตเนิร์ดก็สวยเหมือนกันเนี่ยน็อตเนิร์ดสวย เห็นไหมน็อตสวย ห้องเครื่องสวยงามเนี่ยเห็นไหมรอยเชื่อมเหมือนกันเลยคันนี้ไม่ได้มีประเด็นนะ เนี่ยเห็นไหมลักษณะเหมือนกันเปียบนะ แก้มเนี่ยเห็นไหมสังเกตเดิมๆจะเป็นแบบเนี้ย คานสวยเหมือนเนี่ย ตัว L สติกเกอร์ต่างๆตัว R เนี่ย เนี่ยนะครับเนี่ย เห็นไหมสังเกตไหม จะใช้งานหนักกว่าคันนั้นเยอะเลยถ้าเป็นคันนี้นะคันนี้ยางปียี่สิบสองนะครับผม เนี่ยจะค่อนข้างที่จะ ดุเดือดนิดนึงคันนี้ เนี่ยเลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันนะ นี่นะกุญแจล่ะคันนี้ก็รีโมทสองดอกเช่นกันนะ มาเดี๋ยวตามให้ดูฝาท้ายเลยแล้วกันอ่ะเดี๋ยวดึงนี้ก่อน อืม อืมนี่ก็ เนี่ยเดิมๆเช่นกันนะเดิมๆดู ซอกเซิร์กเดิมๆเช่นกันนะครับผม มาร์กอยู่เหมือนกันคันนี้ก็มาร์กสวยเนี่ยมันก็เดิมเช่นกันนะ อ่ะ เนี่ยมาร์กเดิมเหมือนกันนะเนี่ยฝาท้ายที่มันเป็นประเด็นที่แซมบอก มันล็อกอะเปิดไม่ได้เนี่ยเปิดไม่ได้เลยหรือว่าปลดล็อกเนี่ยมันมีเสียงนะดู เนี่ย เนี่ยมันใช้การไม่ได้แล้ว โทรมกว่าเยอะเลยคันนี้นะถ้าเทียบกัน คันนี้เจ๋งกว่าเยอะเลย นะ แต่คันนี้ก็ช่วงล่างสวยเหมือนกัน นะครับผมสวยเหมือนกันเลย นี่ มาร์คสวยเหมือนกัน มาร์คก็สวยคันนี้นะ อ่ะลองดึงดู นี่ก็สวยงามเห็นไหม เนี่ย คันนี้จะเก็บงานค่อนข้างเยอะต้องใช้คำว่า น่าจะรอบคันเลยยกเว้นแค่หลังคานะเนี่ยรอบคันเลย ปีสิบเก้าเหมือนกัน เนี่ยสวยเหมือนกันนะปีสิบเก้าเหมือนกันล็อตเดียวกันนะ นี่สวยสวยเหมือนกันนะ ไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันกิโลเมตรโอ้สังเกตกระจกเลอะมาก ขายราคาเท่ากันนะ สามเก้าเก้านะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะถ้าให้แนะนำก็ จบคันนี้ดีกว่านะครับผมนี่นะคันนี้สวยกว่าเยอะเลยนะครับยางก็ใหม่กว่าเก็บงานก็น้อยกว่านะครับผม ปีสิบเก้านะครับ สองจุดสี่ J Plus ตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะ สองคันนี้จอดอยู่ที่โกดังบางนานะปรับราคาลงมา สามหมื่น นะครับเหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทซื้อเงินสดไม่มีบวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีบวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ เสียแค่ค่าโอน เพิ่มอีก สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมโอเค สนสนใจยังไงอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมโทรมานะครับผม ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผมคลิปนี้ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ